สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยกูรูดิต King Surname นะครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ผมเชื่อได้เลยว่า มีหลายท่านที่เป็นยูทูบเบอร์กันใช่ไหมครับ แล้วก็มีมากเลยที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ จุดประสงค์หลักก็คือต้องการสร้างรายได้กัน แต่มันก็ยากซะเหลือเกิน เพราะว่าตอนนี้ YouTube ได้ออกกฎ มาใหม่นะครับ จุดหนึ่ง ต้องมียอดวิว ภายใน 12 เดือนรวมกันเท่ากับ 4,000 ชั่วโมง และ 2 มียอดติดตามหรือ Subscribe 1,000 ดูแล้วมันไม่ง่ายเลย แต่มันก็ไม่ยากไปซะทีเดียว สบายใจกันได้แล้วนะครับสำหรับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆ ไม่ต้องกังวลใจไปอันดับแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ มี Subscribe 1,000 up นะครับ แล้วขั้นที่ 2 มันก็จะตามเข้ามาเอง ก็คือยอดวิว 4,000 ชั่วโมง เรามาดูวิธีการทำขั้นแรกให้สำเร็จกันก่อนดีกว่านะครับ Subscribe ก็คือยอดการกดติดตาม Channel ของเรานั่นเองครับ แต่ทำยังไงให้ถึง1,000 up เรามาดูกันครับ จำไว้ว่า ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ จริงไหมครับ การจะได้มาก็ต้อง แลกเปลี่ยน เราจะทำยังไงครับ ถึงจะแลกเปลี่ยน Subscribe ได้ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ พื้นฐาน ให้เรา ขยันหน่อยนะครับ ภายใน1เดือนให้เราเข้าไป ดูคลิปต่างๆบน YouTube เราก็จะเห็นคลิปต่างๆมากมาย แต่ให้เราเลือกที่ Channel ที่มีผู้ติดตามน้อยๆที่ยังไม่ถึงพันนะครับ สังเกตด้วยว่ายังไม่ถึงพัน ให้เราเข้าไป ดูคลิปของเขานะครับ แล้วก็ นำลิงก์ของ Channel เราเอง เข้าไปวาง เพจไว้ ผมเชื่อว่าไม่ ทุกคนที่ เราเอาเข้าไปวางนะครับ เขาไม่ด่าเราแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ เช่นเดียวกับเรา ก็เป็นการฝากครับ ฝากคลิปแลกเปลี่ยนกัน เราวาง Channel ให้เขา แล้วก็ให้เขามากด Subscribe ให้เรานั่นเองครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ แต่ว่า ภายใน1เดือนคุณต้องขยันนะครับ ทุกวันต้องทำทุกวัน ขยันหาช่อง ขยันหา Channel แล้วเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับทุกๆคนนะครับ รับรองครับ ภายใน1เดือนคุณมียอด Subscribe ถึงพันแน่นอนครับ ขยันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมคิดว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมนำมาฝากทุกท่านแล้วเนี่ย คงจะมีประโยชน์กับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ